I'm gonna get big, girl. Lights, camera, one shot picture. That's right, gonna be a star. Yeah, you know.
สวัสดีครับ Puzo TS1 ครับ คนธรรมดาคนนี้นะครับ จะทำให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้นุ่มตายนะครับ Puzo TS1 ครับ
บอกว่าอยากให้ผมมองตา บอกว่าอยากให้เห็นให้รู้จัก แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่อ้าวจริงไหมอูโอ้แม่ยอดชู โอ้ Love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
Baby, that's who you are. Teen Superstar.